สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก 5 มาแล้วครับสุวรรณจนกลิ่นสุวรรณรายงานตัวนะครับ โอ้โห ตอนนี้บอกได้เลย กระแส Ice Bucket Challenge นะ ที่เอาน้ำมาสาดใส่กันนะเป็นน้ำเย็นๆนะ โอ้โหกำลังมาแรงสุดๆเลยนะฮะ อันนี้ก็มาจากเมืองนอกเมืองนาเขาใช่ไหมฮะ ที่เขาทำแบบแนวการกุศลพวกที่สัตว์สายกันในเมืองไทยไม่รู้บริจาคเงินกับเขาได้หรือเปล่านะครับ Anyway หลายๆ ครั้งนะครับที่การเล่นไอ้ Ice Bucket Challenge ที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ลงเอยสวยงามอย่างที่หลายๆคนคิดครับ อย่างเช่นครับนี่เลยนะผอมคนหน้านี่เขาไม่ได้ประชดรักหรืออะไรหรอกนะครับเขาโดนท้ามาครับให้เอาน้ำแข็งเนี่ยผสมลงไปในน้ำแล้วเทใส่ตัวเองอันนอเขาเลยจัดหนักจัดเต็มครับ ซึ่งปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมฮะอ๋อยกเองไม่ไหวครับ ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งยกให้ครับโอ้โหบอกได้เลยครับงานนี้ทั้งหนาวทั้งอายขายขี้หน้าสุดๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับเราก็มีการประมวลภาพของการยกถังน้ำแข็งที่ผิดพลาดจนไม่น่าให้อภัยมาให้ดูกันด้วยครับ
I'm Robbie. You're 24.
Oh, I did not.
<laughs> อย่าเพิ่งไปตามอะไรก็มากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าปอดบวมกับไข้หวัดจะตามมาได้นะครับถ้ามารดกันที่บ้านเรานะฮะจากเรื่องของน้ำแข็งไปต่อที่น้ำนมครับบอกได้เลยว่าโฆษณาชุดนี้นะจริงๆแล้วมันเป็นแบบแนวคลิปถ่ายเล่นๆแหละนะบอกได้เลยว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะครับทางบ้านที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยนะครับได้ดื่มนมให้มากขึ้นครับนะคนที่อยู่ในคลิปนี้ชื่อว่าฟากูโน่ครับเขาบอกว่าเขาจะดื่มนมเป็นแกลลอนเลยนะเขาบอกเขาอยากจะหล่อครับงั้นเหอะเพื่อนสาวเขาเลยบอกพี่ขาพี่ขาพี่อย่าทำเลยค่ะเดี๋ยวพี่จุกนะคะโอ้โหนี่ฟากูโน่ก็ไม่กลัวไม่เชื่อครับเป็นไงครับก็ดื่มดื่มดื่มปรากฏว่ากลับมาที่หน้าของผู้หญิงแล้วตัดไปอีกทีเอ้ย นี่มันเดอะร็อกเวนจอห์นสันนี่นะโอ้โห เห็นอย่างนี้เห็นทีว่าเต้คงจะต้องรีบไปดื่มนมบ้างแล้วนะครับ <laughs> ส่วนหนึ่งก็เผื่อจะขาวขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือโคตรข่าวขำบวก5ไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ